Toyota เปิดตัวรถ Hilux รุ่นครบรอบ หกสิบ ปี มีรถรุ่นไหนออกใหม่บ้าง เดี๋ยวไปดูกัน มาดูคันแรกก่อนเลย Z Edition นะครับ คันนี้เป็นรุ่นยอดฮิตที่วัยรุ่นชอบไปแต่งกันดูนะครับ รุ่นนี้ แม็กเปลี่ยนใหม่เป็นแม็กอลอยนะครับ เป็นสีเทากัน สีเทาเข้มอ่ะ รถ Hilux เนี่ยมีมาแล้วทั้งหมด หกสิบ ปีดูนะ โลโก้ Hilux เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นสีดำโคตรสวยผมโคตรชอบ ต่อไปนี้ไม่ต้องไปนั่งพ่นสีแล้ว เพราะว่าผม <laughs> ซื้อมาคือใช้ได้เลย กระจกข้างก็เป็นดำเมทัลลิก
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมจาก Fortuner เปลี่ยนไหม
ไม่ได้
<laughs> ยังผ่อนไม่หมดนะ
<laughs> ไม่ไหว แล้วก็
อะไรอีกอะ
ช่วงล่าง ช่วงล่างคันนี้เขาบอกว่าเอาเทคโนโลยีเดียวกันกับ grsport มาใส่ เดี๋ยวเรามีทดสอบด้วย เดี๋ยวพาเขาจะพาไปทำ challenge แข่งจับเวลากันนะครับ แล้วก็รางวัลคือ iPad ด้วย แต่เราเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบอยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้ซ้อมเลย โอเคครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู Rocco ไปดู
<laughs> มีอันอื่นอีกไหมมีอันอื่นอีกไหม
Rocco อ๋อ นี่กระจังหน้า กระจังหน้าก็เป็นดำเมทัลลิก
อันนี้เขาแบบมีแบบสอง layer ป่ะหรือว่าเป็น layer เดียว
ไม่ไม่เดี๋ยวพอเป็นตัว Rocco มันจะมีกระจังหน้าสองสี อีกอันนึงสีเทาตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู อ่ะ อันนี้เป็น Rocco นะครับ ก็ ทรงแบบคนสำหรับคนที่ชอบแบบสายลุยอ่ะ
สวยนะ
เออ เป็น feel แบบอย่างถ้าผมใช้ก็คือ ประมาณ feel แบบโดดโดดทุกเนินเหินทุกเกียร์ แม่งไม่มีปัญหาอะไรเลย
<laughs> ไป
ช่วงล่างแม่งเฟี้ยวตลอด
ไปทั่วไทยอะ
revo
เดี๋ยวนะจุดเด่นของเขาคืออะไร
Rocco โคตรเฟี้ยว จุดเด่นของเขาคือช่วงล่าง ใช่ แล้วก็นี่เหมือนเดิม มีโลโก้
เฉพาะสาระหกสิบปีหรือว่า
อ่าแค่ตัว ครบรอบ หกสิบ ปี รถ Hilux นะครับ อันนี้คือนี่ คิ้วข้างเป็นสองสีสอง layer นะครับ เป็นเทา
ถ่ายถ่ายตรงนี้เหมือนมันไม่เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เทา metallic กับดำด้าน แล้วก็กระจังหน้าที่บอกว่าแตกต่างกับตัว Z Edition นะครับ มาดู ตรงนี้เป็นสีเทา ตรงนี้เป็นสีดำด้าน
อืม
โลโก้ Toyota เป็นโลเขาเรียกว่าโลโก้น้ำมาเลย
อืมอืม
เออ ไม่ใช่เป็นโลโก้แบบ แบบสามมิติอ่ะ เออ อันนี้เป็นโลโก้น้ำมาเลยนะครับ
อ่ะ
แล้วก็ ล้อแม็กก็เป็นสีเทาเข้มมาเลย อันนี้รู้สึกตัวเก่าจะเป็นสีนี้อยู่แล้ว
ใช่
ถ้าจำไม่ผิด แต่ที่ชอบเหมือนเดิมเนี่ย ไม่ต้องมานั่งแก้แล้ว
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ Rocco ที่ผมชอบที่สุดก็คือช่วงล่าง ไปไหนก็สบายนะครับอุ้ยเนี่ยทำไมไม่มีคำว่า Fortuner อ๋อ คันนู้นมี เดี๋ยวไปไปเบิกสีดำมาใส่ Fortuner เรา
เออ
อ่า แล้วก็นี่เหมือนกันโลโก้ฝาท้ายก็เป็นสีดำ แล้วก็ เป็นกรอบแบบนี้ กรอบฝาท้ายสวย
เห็นไหมเต็มเต็มดู ไปดูคันไหนต่อ Fortuner ไหมเมื่อกี้
เดี๋ยว อ๋อ เออ เดี๋ยวไปดู Fortuner กันต่อดีกว่า
เออไป
Fortuner ก็อารมณ์เดียวกันกับตัว Z Edition นะครับ ก็คือพวกโลโก้เนี่ย Sigma โฟร์
ก็คือสี
หรือว่าเป็นกระจังหลังเนี่ยก็เป็นสีดำหมดเลยนะครับ แล้วก็นี่เหมือนกันคำว่า Legender อะไรเงี้ยก็เป็นสีดำ โคตรชอบเลย เดี๋ยวต้องเอาไปแปะรถตัวเอง หลังคาก็เป็นหลังคาดำ กรอบไฟดำ แต่ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือภายใน เดี๋ยวพามาดูภายในครับทุกคน เหมือนจะปกตินะแต่มาดูหัวหมอนมันมีเหมือนกับเขาทำเป็นเขียนว่า หกสิบ ปีนะครับ
เหมือนสลักเข้าไปในในเนี่ยเนาะ
สลักเข้าไปในหัวหมอนใช่ แล้วก็รู้สึกว่าสีของเบาะจะไม่เหมือนตัว Legender ตัวเก่า
เอาง่ายว่าเขาคุมโทนถูกป่ะคุมโทนของ
ใช่เอาคุมโทน
หกสิบ ปี
ใช่ คือแบบ แล้วก็นี่เหมือนเดิมโลโก้ข้างรถก็เป็นตัวครบรอบ หกสิบ ปี Hilux โคตรเฟี้ยว
ด้านหน้าด้านหน้า
ด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้าก็ไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวไปต่อเลยครับ อันนี้จะเป็นตัว prerunner นะครับ ก็ไม่แตกต่างจาก Rocco มากก็คือ คิ้วข้าง อ๋อ อันนี้เป็นดำด้าน คัน Rocco เป็นดำเงา แล้วก็หลังคาดำเหมือนกัน สังเกตรุ่น หกสิบ ปีนี้เขาจะหลังคาดำหมดเลย
คือคุมธีมดำอ่ะเอาง่าย
ใช่คุมธีมดำ ด้านด้านข้างก็เหมือนกันนะฮะ ก็เป็นตัวนี้ตัวนี้
ๆอืม
โลโก้ด้านข้างกับโลโก้ หกสิบ ปี อ่ากระจังหน้าก็สองสีเหมือนกันนะฮะ
จริงๆก็เป็นธีมนี้เกือบทั้งหมดเลยนะ
ใช่ สรุปแล้วคือสวยชอบมากอะไรที่แบบ เป็นสีดำๆ เพราะว่าผมเป็นคนชอบสีดำ
ส่วนตัวอยู่แล้วถูกปะ
ใช่ แต่ว่าทีนี้คลิปเนี้ยไคลแม็กมันคือเราจะได้ไปลองช่วงล่างในรถรุ่น Z Edition ที่เป็นตัวเตี้ย แล้วช่วงล่างเป็นเหมือนกับเทคโนโลยีเดียวกันกับ grsport นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า feeling เป็นไง เดี๋ยวลองไปขับไปไปดูเวลากันว่าจะเป็นไง จะเหมือนกับพอพอฟัดพอเหวี่ยงกับพี่ๆเขาได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ใน
อีกรอบหนึ่งเขาเขาให้มาเขาให้เราอ่ะมาดูว่าสมรรถนะมันเป็นยังไงในรถอ่ะอย่างเมื่อกี้เราลองนอกรถเราขับครั้งแรกพี่หนึ่งเท่าไหร่สี่สาม
อ่า สิบสาม
ผมได้สี่สิบเอ็ดวิอันนี้ให้ดูตรงนี้เป็นจุดใช้ความเร็วเราก็เต็มคันเร่งได้ปึ๊บ
อืม
ข้างหน้ามันจะเป็นโอ้ยแต่คาดเข็มขัดกัน
เฮ้ยเฮ้ยโหไม่ได้เลยนะครับ เรา
ลืมลืมแต่เมื่อกี้คาดนะ
อ่า
อันนี้มันจะเป็นเอสเล็ก ตรงนี้ผมแม่งทะแยงไปเลย
อ่า
ตรงนี้วิ่งตรงได้ไม่ต้องหลบหัวกลวย
อืม
ปึ๊บ
ชุดไปเบรกปุ๊บ
เบรกอันนี้เป็นยูเทิร์น
เนี่ยตรงนี้แหละที่พี่ยก
ตรงนี้ปล่อยโอ๊กได้
อืมตรงเนี้ยพี่ยกแต่ตอนเนี้ยคือมันกิฟขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยถูกปะ
แต่ต้องหลบน้ำตรงนี้
อ่า
<laughs> แม่งมีวางมิดไว้ อันนี้ชิดขวาไอ้ตรงนั้นก็ดีอย่าเลี้ยวโคตรมัน
อืมมันมันกว่าเดิมเยอะ
<laughs> อ่า ข้างหน้าตลาล้อม ดูนะไม่ต้องใช้พวงมาลัยเยอะ
อ่าไหนอ่าอ่า
โอ้ยมิดมิดไอสัตว์มิด <laughs> โคตรกิฟเลยดูดิ
อืม ถึงแล้วเราก็จอดให้ไม่ชนกรวย
ถึงแล้วแล้วก็จอดเบรกตรงนี้
อ่า
ทีหนึ่ง มันโคตรกิฟไม่ต่างจากของเดิมที่เคยขับเยอะมาก
ใช่เพราะว่าของเดิมอ่ะพี่ไอตรงที่เห็นตอนเราโค้งตอนตรงตรงสุดทางทางตรงปะ
อืม
พี่ไม่กล้าเติมแต่พอมันมาเป็นตัว
อ่า
G จี อาร์
จี อาร์ ใช่ใช่
มันเติมได้เลยเติมได้เลยโดยที่ไม่มีตูดออกแน่นอน
ใช่ มีเสียงยางนิดๆได้
อ่า
ตูดไม่ออก
ก็คืออารมณ์อารมณ์ก็คือแบบ firm ขึ้นเยอะมากๆนะ
ใช่เพราะเพราะเขาเอาช่วงล่างรถ จี อาร์
อ่า
มาใส่
จี อาร์ ก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นเหมือนสำนักของรถซิ่งของ toyota ถูกป่ะ
ใช่ เอาเทคโนโลยีช่วงล่างการทดสอบสมรรถนะจากรถแข่ง
อ่าเอามาปรับใช้
มาไว้ในรถบ้าน ปรับใช้ให้เหมาะสมกับผู้ใช้ในรถบ้าน
อ่าให้ ให้ปลอดภัยแล้วก็น่าขับมากขึ้นถูกป่ะ
ใช่ แล้วมันน่าขับจริงๆ ต่อให้เป็นตัวสูงก็น่าขับ
ใช่
ตอน slalom อะผมรู้สึกว่าแบบเออ มันเกิดอาการน้อยมาก ทั้งๆที่ความเร็วยังเยอะอยู่
เออ
ตอนแรกตอนลองรอบแรกอาจคิดในใจว่าเออลองใช้ความเร็วเยอะๆดูดิมันจะล้นไหมมันจะแถมไหมอะไรเงี้ยก็ไม่ มันก็กริบดี นะครับ แล้วก็ จังหวะเบรกอะไรเงี้ยก็มี เอ บี เอส ทำงานผมลองแบบเบรกลึกๆดู เอ บี เอส ก็ทำงานตามปกติช่วงล่างโคตรดีสำหรับตัว Z Edition เดี๋ยวนี้รถตัวเตี้ยแม่งขนาดนี้แล้วเหรอ
คือสรุปโดยรวมแล้ว รถมันออกมาแทบจะไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเยอะแยะมากมายถูกป่ะ
ใช่ช่วงล่างแทบไม่ต้องทำแล้วแต่เดิม standard คือขับได้เลย
แล้วต้องทำอะไรที่เหลือต้องทำอะไร
มานั่ง อาจจะเปลี่ยนล้อแม็กตามใจชอบแล้วก็อาจจะเพิ่มความแรงนิดนึงด้วยกล่อง ultraboost
เพราะว่ามันยังเป็นเครื่องเดิมอยู่ถูกป่ะ
ใช่ ก็คืออ่าสมมติเนี่ยขับ สองจุดสี่ อยู่ ได้อยากได้แรงมาเพิ่มอีกสักสามสิบตัวก็เป็น ultraboost ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลย เหมือนเดิม
แถมแถมมีช่วงล่าง จี อาร์ มาให้ด้วย
ใช่ มีช่วงล่าง จี อาร์ มาให้จบเลย
ก็
หล่อแรง
จบเลยอืม
แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาร่วมนะครับ ก็จะได้ของรางวัลนะครับ
เบรได้เท่าไหร่
สี่สิบเอ็ด วิ
อืม
แต่ว่า มันเป็นการขับครั้งแรก ไม่แก้วน้ำ
เดี๋ยวนะซิลเวเนียว่าแบบ
ของซีวิเนียของ Toyota เขาเฟลจริงนะฮะ เป็นกาแฟ ฝาเปิดสองชั้นหรือเปล่า น่าน นี่เป็นไง โคตรเท่ สีดำอีกแล้วผมชอบอะอะไรที่มันเป็นสีดำอะ <laughs> อันนี้สำหรับคนอย่างผมเลย กินเป๊ปซี่บ่อย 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 ที่เปิดขวดที่เปิดขวด แล้วก็อันนี้ก็เฟี้ยว ไม่มีแต่ของเฟี้ยวๆ
อันนี้เป็น
ใส่นามบัตร
gift set
นี่ Fortuner
อ่า
ปากกา Fortuner แล้วก็ แก้วชา แม่ง โคตรเท่เลยครับน้องๆ แล้วก็มีสมุดโน้ต Fortuner
อืม พอดีเลยเบสขับ Fortuner ด้วยนะ
ใช่ เอาไปใช้พอดี อ่าโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ที่เรามาอยู่กันที่ tdex นะครับ มางานเปิดตัวครบรอบ หกสิบ ปีรถ Hilux นะครับ ผมก็ยังไงฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้คลิปวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมเบสจูนเนอร์นะครับ ก็ ลาทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ